สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนก็คลิปนี้นะ เราจะมาบอกวิธีตบ Ram นะ <laughs> หลอก <laughs> ทำไมเกรี้ยวกราดจังวะ คือหลังจากเล่นมาประมาณอาทิตย์กว่าจะ2อาทิตย์เนี่ยนะก็ คือเจอแรมเยอะเยอะมากเวอร์นะประมาณ 50% ของ gameplay เจอแรม ก็เลยรู้สึกว่าคนอื่นน่าจะเจอแรมเยอะเหมือนกันนะแล้วก็คนที่กำลังศึกษาเกมนี้อยู่เนี่ยน่าจะแบบว่า เจอบ่อยๆมันก็แบบว่า <coughs> อย่างนิดนึงนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแรมเนี่ยเป็นตัวละครที่ neutral ดีมากนะครับ ด้วยดาบของเธอนั่นเองดาบใหญ่ แล้วก็ combo ใกล้ๆมุมหรือว่าในมุมที่แบบดีกว่าชาวบ้านเขานะครับ ก็เลยแบบว่าทำให้แบบสู้ยากนิดนึงนะ ก็เลยจะมาบอก trick เล็กน้อยๆนะครับทำให้สู้แรมได้ง่ายขึ้น นะ โอเคเราจะบอกอะไรบ้างนะในคลิปนี้มี3หัวข้อหลักๆก็คือวิธีสู้ วิธีแบบว่าชนะแรมนะตอนเปิดเกมนะคือเปิดเกมมาปั๊บเนี่ยแรมฟาดดาบเนี่ยเราชนะเลยเฮ้ยใช้ได้เป็นไม่ได้เหรอแล้วก็ วิธีสู้กับแรมใน neutral นะครับ ทำยังไงกับไอ้ท่าดาบเนี่ย ถ้าฟาดดาบ2ทีเนี่ยนะเราจะสู้ยังไงกับมันได้บ้างแล้วก็ หัวข้อที่3ก็คือการแบบว่าเอาตัวรอดจากดาบระเบิดในมุมนะ ทำยังไงถึงจะแบบว่าได้เล่นเกมต่อไปนะไม่ต้องกัน รัวๆนะโอเคมาดูเรื่องแรกเลยนะก็คือ เรื่องตอนเริ่มยกนะ เริ่มยกเนี่ยแรมจะชอบเปิดด้วยคือถ้าเจอแบบแรมแบบทั่วไปใช่ไหม แรมทั่วไปเนี่ยเขาจะแบบปุ้งเปิดมา S เลย slash เข้าหน้าเราซึ่งไอ้ดาบเนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะครับดาบเนี่ยไม่มี hurt box เพราะงั้นเนี่ยเราจะกด ปุ่มสวนมันยากนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าตอนเริ่มยกเนี่ยมันจะอยู่ในระยะใกล้พอที่เราสามารถกดสวนได้อยู่บ้างนะโอเคมาดูว่าปุ่มที่ว่านั้นคืออะไรนะครับก่อนอื่นเลย ตั้งให้มันแบบว่าเวลา reset เนี่ยเราคอเป็น ให้มันนับถอยหลังให้เรานะเหมือนตอนเล่นปกติเลย นะ เดี๋ยวเปลี่ยน สล็อตโอเค ปุ่มแรกนะครับ 6P กดไปเลยนะครับ 6P ชนะครับเพราะอะไรเพราะว่า 6P เนี่ย มันจะอมตะครึ่งตัวบนนะฮะครึ่งตัวบนจะของตัวเราเนี่ยจะไม่มี hurt box อันนี้ทุกตัวใช้ได้นะ ไม่จำกัดแค่ Potemkin แล้วก็ ถ้ากระโดดเนี่ยรู้สึกจะไม่ได้นะครับ ไม่ต้องทำนะ Potemkin เนี่ยทำไม่ได้ตัวอื่นอาจจะได้ Potemkin ไม่ได้นะ ต่อยเบาได้นะครับถ้าต่อยเบาไม่ใช่ต่อย P ติดมาจาก street P เนี่ย กดต่อยได้นะถ้า P เราเนี่ย ไกลนิดนึง นะ พอได้ 2P ก็น่าจะได้นะสำหรับ Potemkin ปุ่มไกลพอสมควรนะโอเคมีอะไรอีกครับ Mega Fist โดดไม่ได้ครับ แต่ Mega Fist ได้ เออ นะแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าอาจจะสังเกตว่าเลือดแรมเนี่ยลดไป แถวแถวตัว E ใช่ไหมที่ชื่อแรมนะ วาเลนไทน์เนี่ยนะลดแถวตัว E เรามีวิธีทำให้มันลดเยอะกว่านั้นนะก็คือการใช้ Mega Fist แบบคาระถอยหลังนะคาระไปข้างหน้าสิผู้ผิดคือ Mega Fist ถอยหลังแต่คาระไปข้างหน้าแบบนี้นะคือควงหลังและด้านหน้า ควงหลังและด้านหน้าเดี๋ยวจะกดให้ดูเลยนะ เห็นป่ะเห็นว่าเลื่อนลดเยอะกว่าตอน Mega Fist ธรรมดานิดนึง นะก็เป็นเทคนิค ช่วยได้นิดนึงช่วยได้นิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจในการกดก็ Mega Fist ธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วก็น่าจะแค่นี้นะสำหรับ Potemkin เอ้ยมีท่าหนึ่งนี่ครับถ้ากระแทกพื้น ไม่ได้หลอก ผมหลอก <laughs> ไม่ได้ครับโอเคคือมันการฮิตแรกได้แต่ว่าฮิตสองจะโดน armor ไม่ใช่ armor โดนดาบ heavy นะครับ จับได้ไหม ไม่น่าได้ ไม่ทันนะครับ ให้อีกรอบหนึ่ง เผื่อไม่เชื่อ ไม่ได้นะ ก็ หลักๆคือ 6P นะครับทุกตัวใช้ได้แล้วก็ถ้ากระโดด อย่าง Mega Fist เนี่ยได้หรือว่าตัวอื่นที่มันมีท่ากระโดดคล้ายๆกันน่ะก็น่าจะได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่มั่นใจครับ backdash backdash ช่วยได้เสมอนะครับ backdash ได้หลบได้นะ ถ้าไม่อยากแบบไม่อยาก fight นะอยากจะแบบว่าเริ่มต้นด้วย neutral ได้เหมือนกัน backdash โอเคนั่นคือเรื่องแรกนะครับตอนเริ่มยก ต่อไปมาดู วิธีสู้ ใน neutral นะครับเวลาเจอแรมซึ่ง ก็ปุ่มเดิมเลยนะไอ้ slash เนี่ยโหนะ slash อีกแล้วไงครับโอ้ slash แล้วไป heavy slash นะอันนี้คือหลักๆที่เขากดกันเลยนะ ซึ่งมันจะมีวิธีกด2แบบนะครับไอ้ slash ไป heavy slash เนี่ยหรือว่า gatling ของแรมเนี่ยก็คือ กดแบบเร็วก็คือถ้ากดเร็วปั๊บเนี่ย heavy slash จะ ก็เรียกว่าอะไรมันเป็น block string อะ two block string ก็คือเรากดกันแค่ฮิตแรกฮิต2ก็คือกันให้ auto อัตโนมัตินะ ซึ่ง ถ้าคนที่เล่นเป็นหน่อยเนี่ยเขาจะกดแบบ delay นิดนึงทำให้เราต้องกดกันนะถ้าไม่กดกันก็คือโดน แต่ว่า ถ้าเขากดช้าเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนอยู่นิดนึงก็คือมันจะมีช่องว่างให้เราแบบว่ากดส่วน บางอย่างออกไปได้นะมาดูว่า Potemkin ทำอะไรได้บ้าง จะกดไม่ติดจะกด Mega Fist นะMega Fist ได้แล้วอย่าง ขออีกรอบ ถ้ามีเกียรตินี่ก็คือ combo ได้ด้วยนะ อะไรแบบนั้นนะ ก็คือ Mega Fist ได้ on reaction เลยนะ รู้สึกว่าแรมเนี่ยจะมีตัวเลือกไม่เยอะมากเท่าไหร่ในการแบบว่าจัดการกับตอนเรา Mega Fist เข้ามานะ รู้สึกจะมีอย่างเดียวคือ พวกเขากด S ปั๊บเขาต้องปล่อยดาบบนนะ ซึ่ง ต้อง hard read เลย ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควร หรือมัน reaction ได้ปะ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าเขาปล่อยดาบบนเนี่ยแล้วเราไม่ได้กระโดดใช่ไหมเขาจะหายไปเลยดาบหนึ่ง นะเขาก็ต้องแบบ เสี่ยงดวงเหมือนกันเสี่ยงดวงเยอะด้วยนะ คือถ้าเราโดนเนี่ยศูนย์กลางฉากใช่ไหมโดนดาบบน โดนก็จริงครับแต่ดาบเขาหายไปเลยนะดาบมันจะแบบไปอยู่ที่กำแพงเลยซึ่งเขาจะไม่ได้อะไรแล้วนอกจากแบบได้ anti-air เรา นะ ซึ่งก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ก็เลยเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้าง safe นะ Mega Fist หลังจากการ IS เนี่ยนะ S ใน neutral นะ หรือว่าถ้าบางคน แบบว่าไม่แน่ใจสามารถกดไอ้นี้ได้นะครับ กด6P ได้เหมือนกัน ถ้ากดเร็วๆหน่อย มันจะ whiff นะเพราะว่ามันเอามาตัดครึ่งตัวบนใช่ไหม ซึ่ง <laughs> whiff แล้วทำอะไรได้บ้างไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะแต่ว่าเผื่อแบบเราอยากจะแบบว่าลอง test ดูว่าเขาจะชอบกดต่อกันไหมนะยังไม่อยากเสี่ยงใช้ Mega Fist อะไรเนี่ยลองกด 6P ได้ ถ้าโชคดีนะครับถ้าโชคดีบางที 6P กับ Heavy Slash เขาจะ clash กัน แล้วเราสามารถที่จะกดปุ่มอะไรก็ได้ตามไปนะถ้าเขาตกใจอยู่เนี่ยเขาจะไม่คิดว่า clash ใช่ไหม เราจะกดได้กดปุ่มก่อนเขาจะกดช้ากว่าอะไรเงี้ยเราก็จะแบบอาจจะชนะนะครับในการแบบว่าปุ่มต่อไป โอเคอันนั้นก็คือ neutral นะ ต่อไปในมุมบ้างนะในมุมเนี่ย จะยากนิดนึงมันมีหลายแบบหลาย layer นะ เอา layer แรกก่อน layer หนึ่งก็คือ แรมเนี่ย จะ slash heavy slash แล้วก็ปาดาบล่างใช่ไหมแล้วก็วิ่งเข้ามากดดันนะ มันเป็นยังไงครับเป็นอย่างนี้ ฟันปั๊บปาดาบเข้ามาดาบระเบิดฮะ cover ไม่ให้แบบว่าแรมนะไม่ให้เราตัวเราขยับได้แรมจะได้แบบกดดันต่อ คราวนี้เนี่ยเรามีวิธี จัดการกับไอ้ท่าเนี้ยหลายแบบมากนะอย่างแรกเลยก็คือ โดดออกไปครับ Mega Fist และได้นะครับ คือถ้าตัวอื่นเนี่ยที่ตัวธรรมดานะตัวธรรมดาที่มี Air Dash กระโดดและ Air Dash ออกไปได้นะแต่ว่า Potemkin เนี่ยต้องใช้ Mega Fist มีอะไรครับ ถ้าเรามั่นใจมากๆนะมั่นใจมากๆว่าแรมจะวิ่งเข้ามาชัวร์เราสามารถกด slash ออกไปได้แบบนี้ ปั๊บเป็นไงฮะ แรมโดนจิ้มหน้าแล้วดาบมันจะไม่ระเบิดนะดาบจะตก ก็ได้เหมือนกันถ้าเรามั่นใจนะว่าแรมจะวิ่งเข้ามาชัวร์ คือต้องดูด้วยนะดูระยะด้วยแบบว่าถ้าแรมเนี่ยปาดาบจากระยะไกลๆหน่อยนะแบบเกือบสุดขอบทางขวาเนี่ยนะ ส่วนมากจะวิ่งเข้ามานะเพราะว่าทางอื่นไม่ได้แล้วระยะใกล้ไป นะ ก็ต้องวิ่งเข้ามาก่อนนะ มีอะไรครับที่ทำได้ หน้ากระแทกผืนนี่ ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าแรมเนี่ยวิ่งเข้ามาปั๊บเขาจะโจมตีเลยซึ่งคิดว่าล้มไม่น่าทันนะแต่จะลองก็ได้ครับลองได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีตัวเลือกที่ชนะเหมือนกันนะเดี๋ยวจะบอกต่อไป โอเคมีอะไรครับดีด ถ้าดีดนะ ดีดระเบิดได้ครับคือเราไม่โดนแต่ว่าอาจจะโดนแรมเข้ามากดดันต่อคือถ้าโชคดีเนี่ยบางทีไอ้ระเบิดเนี่ยจะโดนแรมด้วยแต่ว่า พยายามแล้วนะครับไม่ติดสักทีก็เลย ไม่โดนก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนเล่นจริงเนี่ยโอกาสไม่มีโอกาสโดนอยู่นะบางทีโดนถ้าแรมแบบว่าไม่ได้อยู่ไกลมากเดี๋ยวบางทีเขาจะวิ่งเข้ามาโดนให้นะอันนี้คืออาจจะระยะใกล้ไปหน่อยมันเลยไม่โดนให้ โอเค อันนั้นคือถ้าแรมวิ่งเข้ามาคราวนี้เนี่ยพอเขาวิ่งเข้ามาแล้วโดนเราสวนบ่อยๆเนี่ยเขาจะเริ่มเปลี่ยนวิธีการเข้าแล้วนะเขาจะเปลี่ยนเป็น ปาดาบสองครั้งแทนนะเห็นบ่อยๆเหมือนกัน แบบนี้ปาดาบล่างปาดาบบน ซึ่ง มันชนะอะไรบ้างครับชนะ Mega Fist นะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวลองเลย โดนนะ Mega Fist โดนแล้วเขาก็เข้ามาแบบ combo wall แตกอีกนะ ชนะอะไรครับ ดีดได้ไหม ดีดนี่คือเสมอกันโอเค อะไรอีกครับแต่คือถ้าแรมปาดาบสองดาบเนี่ยถ้าไม่ได้วิ่งเข้ามาต่อเนี่ยก็คือ จะสู้เรายากแหละเพราะว่าดาบมันอยู่ในมุมนะ เราจะได้เปรียบเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะอะไรครับarmor ใช่ไหมถ้ากระแทกพื้น กระแทกพื้นไม่ได้นะครับโดนดาบครั้งที่สอง ระวังไว้นิดนึง แล้วก็ ไอ้ท่ากด S สวนเนี่ยก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าแรมไม่ได้วิ่งเข้ามาโดนเพราะงั้นดาบล่างจะระเบิด ก็คือตัวเลือกเนี่ย วิธีชนะก็คือ Mega Fist นะฮะเอ้ย Mega Fist ไม่ใช่ดิ Mega Fist แพ้ท่านี้แต่ว่าท่าที่พอใช้ได้ก็คือ ดีดออกนะครับดีดหรือว่าการเฉยๆก็ได้นะ การเฉยๆปั๊บถ้า แรมไม่วิ่งเข้ามาเนี่ย เราก็อยู่ในมุมนะ เราสามารถแบบว่าแหย่ออกไปส่วนที่หลังได้เพราะว่าแรมเนี่ยจะไม่มีแบบท่าไกลๆแล้วนะ เหมือนมันบังคับว่าเขาต้องวิ่งเข้ามาแหละนะถ้าวิ่งเข้ามาเนี่ยไม่แน่ใจว่า พอดาบแรกระเบิดปั๊บ ฟาดมือนี้จะโดนป่ะนะ ไม่ได้ record ไว้เดี๋ยวลองก่อนเลย ยังไงนะ เดี๋ยวไม่ออก จะโดนไหมอย่าลืม save ได้ปะ เอ้ยฟาดได้นะครับ ฟาดได้ก่อนที่ดาบจะระเบิด คือต้องดูด้วยเพราะว่าอันเนี้ยผมกดปาดาบครั้งที่2เนี่ย delay นิดนึง ถ้าไม่ delay เนี่ย Mega Fist ชนะMega Fist เนี่ยจะรอดนะ ก็เลยต้องปา delay ก็ดูด้วยว่าเขาปาครั้งที่2เนี่ย delay หรือว่าปาเลยถ้าปาเลย ครั้งต่อไปลองใช้ Mega Fist ดูอาจจะรอดนะครับถ้าเขาปาช้าๆเนี่ยก็คือการระเบิดดาบแรกก่อน นะ แล้วค่อยฟาดออกไปนะ โอเค ต่อไป ตัวเลือกอีกอันหนึ่งอันนี้ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะครับแต่ว่า ถ้าแรมแบบว่าได้เข้ามาใกล้ๆเนี่ยบางที แรมเนี่ยจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมานะคือเมื่อกี้เขา dash หลัง2ทีใช่ไหมอันนี้เขา dash หลังทีเดียวนะก็คือเขาจะแบบว่า Gatling ใกล้ๆเรา จะอย่างนี้ แล้วปาดาบเลยแล้วเขาสามารถที่จะกด S ซ้ำได้ซึ่งไอ้ S เนี่ยมันชนะหลายตัวเลือกของเราเหมือนกันนะอย่างเช่น ถ้าดีด ส่วนมากเขาจะกดอย่างเงี้ยถ้าเราดีดบ่อยๆดีดนี่ไม่ได้นะครับจะโดนเขาจะฮิต เคาน์เตอร์ แต่ว่าเรามีตัวเลือกอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายอย่างเช่น อะไรครับ Mega Fist นี่ยังใช้ได้อยู่นะ อะไรอีกครับ หน้ากระแทกพื้น ได้เหมือนกัน แต่มันไม่ขึ้น punish นะไม่แน่ใจว่าได้จริงไหมแต่น่าจะได้นะ แล้วก็ มีอะไรอีก กระโดดนี่ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม ดีดไม่ได้ก็คือตัวเลือกเนี้ยมันชนะดีดแต่ว่าชนะแพ้ Mega Fist นะ ก็ น่าจะประมาณนี้หลักๆคือถ้าเจอ advance กันนี้ก็คือหาลองแบบว่า mix and match นะลองไปหาเองแต่ว่าอันนี้คือ basic ที่แบบคนทั่วไปใช้เวลาเราเจอเขาครั้งแรกอะไรเงี้ยนะ ก็หวังว่าน่าจะ ไปสู้แรมกันง่ายขึ้นนะ <laughs> เพราะว่าน่าจะเจอเยอะจริงๆอะเจอเยอะจนกว่า patch หน้าจะมาแหละนะ EVO นู่นนะกว่าจะมี patch อัปเดตก็ โอเคครับฝากคลิปฝากเพจด้วยนะครับลืมกดติดตามได้นะวันนี้ก็ไปก่อนครับผมบ๊ายบาย